สวัสดีค่ะทุกคนจ้ามื้อนี้ ลาได้ยัง แกงเขียวหวานไก่ตะมุตะมินะคะ นี่ก็คือเด็กเส้น อันนี้เขาปุ่นลาไหม ซื้อเส้นมาบ่ถึกใจ ซื้อผิดยี่ห้อ เนาะค่ะ นะคะมากินแกงเขียวหวานไก่นำกันเด้อ ใส่เห็ดกับใส่อันนี่ ตามประสา บ่ค่อยมักกิน เป็นคนบ่ค่อยมักกินอัน เนื้อเท่าไหร่ถ้าแต่ถ้ามัน เป็นเนื้อก้อยดิบ <laughs> เป็นตับยังสิกินอยู่ค่ะ แต่ถ้าเฮ็ดกับข้าวแบบนี้ส่วนมากสิบ่ค่อยเอา นะคะแกงเขียวหวานตะมุตะมิค่ะ เห็ดใส่ลงไปยังมันคือดำหือ ก็พยายามหาอัน เสิร์ชเบิ่งในนี่แหล้วเด้เขาว่า เฮ็ดจั่งใดบ่ให้ดำขนาดหนูหนูก็ไปแช่น้ำเกลือ หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือแม่นบ่ล่ะ เด้อ ตะมุตะมิถามว่ากินตอนไหมก็กินอยู่แต่ไม่กินเยอะ บ่ค่อยมักถ้าเป็นจั่งซี้บ่ค่อยมักส่วนส่วนมาก จั่งซี้แหม ตามมีตามเกิดเด้อจ้ะพี่น้อง คนอยู่บะต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยสิเฮ็ดกับข้าวแต่ละอย่างอ่ะจะให้มัน perfect ทุกอย่างอ่ะมันไม่ได้หรอกนอกจากเราจะเรียนรู้ว่า จะทำ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ โอ้ย หนูนี่จะต้องเป๊ะๆถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งหนูบ่กินเด้ หนูบ่ทำจั่งซี้นะบ่เฮ็ดกับข้าวจั่งซี้นะคะ พู้นเบิ่ง ขาดเลือดเนาะขาดหลายๆอย่างแหละ พู้น เด็กราเด็กสมบูรณ์มาเด้อพี่น้องสิพากิน จะพากินนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดสิสงสัยเพราะว่าถ้าเราใส่เส้นไปมัน หนูเป็นคนบ่กินเค็มเนาะหนูก็สิเฮ็ดกับข้าวแบบประมาณว่า ออกจางๆแหน่จ้ะ กับข้าวที่ว่ามันแบบทุกคนกินได้แต่นี่ก็คือใส่พริก อันนี้เป็นพริกแดงแล้วก็ใส่บักพริกอัน บักพริกเฮานี่แหละ หั่นซอยไปเม็ดหนึ่ง อืมได้ ได้แล้วแต่ยังเรายังไม่ได้ชิม บ่ได้ซิม สิกินให้หมู่เจ้าเบิ่งยังไง <laughs> อิ๊ว สดเลยนะ ได้ได้ได้แซ่บหลาย รสชาติเวอร์ อืมแซ่บแซ่บอีหลีเบยหยองเจ้าของ แต่ว่า จะได้เนาะถ้ามีเลือดนำคือสิแซ่บเลือดไก่แหม